สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วิวยามเช้า กับทุ่งนานะคะ ขออนุญาตในการ อัดเชฟวิดีโอนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาส่งนะคะ บอกว่าสู้ๆค่ะ พาพี่น้องมานี่ค่ะพี่น้อง มาทำนาพี่น้องมาหว่านข้าวนะคะ ขออนุญาตหว่านข้าวแบบโบราณไว้ให้เบิ่งนะคะ เป็นการผายข้าวนะคะ ผายข้าวลงทุ่งนานะคะ เป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ สุวรรณภูมิ101นะคะ มาจะมาชมด้วยกันเลยนะคะ ขออนุญาตบันทึกภาพนะคะไว้ให้ ดูนะคะ มาจะมาชมด้วยกันเลยค่ะ ก็เอาข้าวเปลือกนะคะ มีเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกนี่เนาะ เอาใส่ถังแล้วก็พาชื่อเอาเชือกผูก ถังแล้วก็มัดลงไปแล้วก็เทข้าวลงในถังนี่ แล้วก็หว่านไปนำทุ่งนานะคะ มาชมด้วยกันเลยนะคะ มาจ้ะ บ่ได้ใส่รองเท้าดอกพี่น้องถอดรองเท้าออก ดอกไม้เต็มอยู่นี่เก็บบ่ทันเบิดอยู่ ตากูว่าแล้วนี่นะ
วันนั้นหนาหน่อยเด้อ ไปขอ ไว้ผมได้
หอดหมองมึงว่านั่นละ กายกูเอาพ่อใหญ่ ผู้เพิ่นมาฮอดก็บ่เฮ็ด ว่าเราสอบนั่นน่ะเขาไปเสีย
เกี่ยว เกี่ยวเนี่ย จ้างมาว่า เขาเพราะว่า
แล้วเธอยังเธอเฮ็ดงานบ่สำเร็จปีหน้าเธอ
คนเฮาก็จ้าง ว่า
ว่าบ่ลงบ่เรียบไป สัญญามาเฮ็ดเฮ็ดให้เฮาบ่ได้ ลงมาบ่ถึงตลาด
คนเราก็จ้าง จ้างกันเนี่ยมัน
เดี๋ยวเฮ็ด เขาดอกจะเป่าไปทางกันแท้เบิด เป่าไปทางกันแท้เบิดเขา ทางกันแท้เบิด ได้ฮักกับอ้าย เหมือนใจได้ปริญญา สู้ชีวิต ทางไว้ โอ้ ได้ฮักกับอ้าย เหมือนใจได้ปริญญา สู้ชีวิต ทำไว้ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้ค่ะ มาหว่านข้าวพี่น้องนี่ก็จะขออนุญาตเอาถังข้าวบัดที่นี่เทข้าวใส่บัดนี้เนาะ ก็ถอดหมวกแบบนี้เลยพี่น้องนี่ ถอดออก